ที่สุดครับเอาไปดีครับจัดหนักให้เลยคืนไปเอาคืนไปครับสุดยอดครับสิริวัฒน์ <laughs> ล้อเลียนยังไงจัดไปแบบนั้นครับดูครับ โอ้โหเต็มหัวเลยนี่คือตั้งใจเลยนะฮะโคตรแม่นครับ <laughs> งง ล้อเลียนดีนักล้อเลียนดีนัก ทานซินตุนครับเสิร์ฟต่อฟาดมาสิริวัฒน์ บอลแรกสวยราชันตั้งมาลูกนี้แล้วหยอดโอ้โห โดนหน้าไปกอบหนึ่ง <laughs> โอ้โหนี่ครับ ล้อกับใครไม่เล่นครับมาเล่นกับทีมชาติไทยครับอ่องสองลูกติดเลยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาดูไฮไลท์ตะกร้อทีมชายไทยครับมาเช็คฟอร์มกันก่อนครับก่อนที่จะไปชิงชนะเลิศกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างมาเลเซียครับนี่เป็นการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลกในประเภททีมชุดชายนะครับไทยชุดสีน้ำเงินครับเจอกับเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาครับ และนี่เป็นการแข่งขันของทีม A นะครับ เซตแรกเนี่ยเราเอาชนะไป 15-6 ครับ แล้วนี่ก็ยังแข่งขันในเซตที่ 2 ครับ เมื่อสักครู่นี้เมียนมาเสิร์ฟ S นะครับไล่ไทยขึ้นมาเป็น 4-6 ชุด A ของชายไทยเราครับก็มีศิริวัฒน์สาขาทวีศักดิ์แล้วก็ราชันวิพันธ์ครับ ศิริวัฒน์เสิร์ฟมาก่อนเลยครับ เมียนมารับได้แล้วโอ้โห ฟันแบ็กตรงนี้ได้แต้มครับโอ้โหยังตามมาติดๆครับ ไล่ขึ้นมาเป็น 5-6 ครับ โอ้มาดีครับมาดีในเซตนี้ของเมียนมาครับ ต้องใจเย็นๆครับ ตัวตั้งของเมียนมา เอาครับโอ้โหเสิร์ฟดีด้วยแต่ว่าไทยบอลแรกดีแล้วฟาดลูกนี้ติดบล็อกแต่ก็ได้แต้มครับสวยงามเลยทีเดียวครับ ทวีศักดิ์ จังหวะขึ้นฟาดนี่โอ้โห โหดมากครับขนาดบล็อกเขาขึ้นสูงนะครับบล็อกของเมียนมาแต่ว่า ยังรับได้ครับ เป็นอ่องๆนะครับเมื่อสักครู่นี้บล็อกของเมียนมา ไทยเสิร์ฟพลิกเน็ตโอ้โหหนีไปเลยครับสวยงามมากครับ สิริวัฒน์สาขาครับ ฟาดจังหวะนี้ไม่เหลือซากครับ หนีไปเป็น 8-5 ครับเมียนมาต้องรวบรวมจิตใจครับ อ่องครับตั้ง เมียนมาเสิร์ฟจี้มารับได้สวยครับทวีศักดิ์แล้วทวีศักดิ์ฟาดเองติดโอ้โหติดบล็อกงัดไม่ขึ้นครับราชัน นี่ครับนี่ฮะ แม่เมียนมานี่โดดเด่นในเรื่องของการล้อเลียนหน้าเน็ตมากนะครับ สีหน้าสีตานี่ออกตลอดครับโอ้โหเราเกี่ยวไม่ได้ครับ เหมือนเป็นสีสันไปแล้วนะแต่ก็เนี่ยต้องมีจังหวะล้อเลียน จังหวะสะใจครับเอาครับฟาดมาโอ้โหสวยงาม เมียนมารับได้แล้วเขาขอโต้ด้วยอ่องฟาดหลุดออกไปครับได้ครับได้ครับนี่ครับโอ้โห เซตนี้อย่างสู้ครับเมียนมา ขยับตามมาติดๆครับ7-8ไทยเราต้องรวบรวมสมาธิให้ดีครับ เสิร์ฟต่อครับอ่องอ่อง อ่องอ่องเสิร์ฟฟาดมาโอ้โหพลิกได้นิดนึงเราต้องฟาดแก้ครับแล้วแก้ไขหลุดครับโอ้โหเน้นไปหน่อยครับทวีศักดิ์ กองจับมาที่ เมียนมานี่ได้ใจเลยครับติดเครื่องแล้วครับติดเครื่องแล้ว เราก็จะต้องพยายามยื้อยาวๆครับเอาให้ได้ ราชันครับตั้งมาสวยงามมากครับสวยงามจริงๆครับศิวัฒน์นี่แหละครับนี่แหละครับโอ้โห โคตรสุดครับลูกนี้เสิร์ฟเอสโชซะเลยครับขยับไปเป็น9-8ครับดูอีกครั้งครับโอ้โหฟาดมาโคตรสวยครับ สวยสุดๆ เมียนมา ขอสู้ครับฟาดมาติดเน็ตเองจ้าโอเคครับไทยขยับไปเป็น10-9ครับ ทางซิงตุนครับ ลุยกันต่อครับ ไทยยังนำอยู่10-8สิริวัฒน์โอ้โหสวยงามครับมาเสิร์ฟเอสอีกแล้วครับ สายสั่งตายจริงๆครับดูอีกรอบครับ พลิกเน็ตครับไม่ไหวครับเสิร์ฟแบบนี้ เมียนมาก็รับไม่ได้ครับ ฐานสินตุลครับเสิร์ฟเรารับได้แล้วขอฟาดมาไว้ยังได้อยู่แล้วชงเองกินเองครับราชันไปติดบล็อกครับ นี่ครับ มา เมียนมานี่ล้อเลียนเก่งจริงครับ ตามขึ้นมาเป็น9-11ครับโอ้โห คือนี่คือชงเองกินเองครับแต่ว่าเขารอดักอยู่แล้วครับอ่องๆครับ นี่ฮะ คือเมียนมาก็พยายาม ยุให้อารมณ์เราร้อนที่สุดครับเอาไปดีครับจัดหนักให้เลยคืนไปเอาคืนไปครับสุดยอดครับสิริวัฒน์ <laughs> ล้อเลียนยังไงจัดไปแบบนั้นครับดูครับ โอ้โหเต็มหัวเลยนี่คือตั้งใจเลยนะฮะโคตรแม่นครับ <laughs> งง ล้อเลียนดีนักล้อเลียนดีนัก ทานซินตุนครับเสิร์ฟต่อฟาดมาสิริวัฒน์ บอลแรกสวยราชันตั้งมาลูกนี้แล้วหยอดโอ้โหโดนหน้าไปกอบหนึ่ง <laughs> โอ้โหนี่ครับ ล้อกับใครไม่เล่นครับมาเล่นกับทีมชาติไทยครับอ่องอ่องสองลูกติดเลยครับเมื่อสักครู่เป็นทวีศักดิ์ครับหลอกหยอดตบใส่หน้าครับบอกมาอีกมึงมาอีก <laughs> โอ้ย เล่นหูเล่นตาครับไทยชอบมากสิฟาดมาอีก เอาให้หนักเอาให้หนักแล้วยกมาอีกทีนึง โอ้โห ล้อเล่นใช่ไหม นี่หนักเลยนะครับนี่โดนไม่หยุดเลยครับทวีศักดิ์ซัดอีกแล้วโคตรแม่นเลยครับ อัดใส่หน้าเลยครับโอ้โหอ่องอ่องห้าวดีนะครับ ให้รับประทานลูกหวายซะหน่อยโอ้โห โหดมากครับ14-9ครับ เสิร์ฟก็ยังรับได้ครับศิริวัฒน์แล้ว อัดลูกนี้อีกทีครับมันเขี้ยวแล้วครับทีคราวนี้โอ้โหติดบล็อกครับติดบล็อกครับโอ้โหคราวนี้เล่นคนแล้วครับเล่นคนแล้วครับตอนนี้ <laughs> ดีทุกคนนะโอ้โหดูตรงนี้จอๆคือคราวนี้ โอ้กดลงพลาดครับไม่ได้เล่นคนครับโอ้โห ขออภัยครับมุมกล้องมันมองไม่ชัด คือจะตบลงกะปิดเกมครับขออีกดอกเดียว สายสั่งตายฟาดมารับได้ปิ้นขึ้นมาตรงนี้อ่องๆฟาดติดอือหือ แล้วก็จบเลย